ก็บางคนก็ซื้อหวยซื้ออะไรก็ถูกนะฮะเพราะว่ามาขอโชคขอลาภจากองค์
อันนี้พี่ไก่กับพี่เชษนี่จะพาผมไปถึงจุดไหนกันนะครับพี่
ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ต้องให้พิเชษนะเพราะพิเชษเป็นคนแนะนำผมมานะวัดนี้นะครับ
มากราบสักการะหลวงพ่อองค์ใหญ่ก่อนนะครับที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้โหท่านผู้ชมวันนี้เรียกว่า เรามาทางสายมูนะครับ วันนี้เรามาทางวัดบางจากวัดนี้น่ามามากแนะนำเลยครับ วันนี้เราจะมาสายมูกันนะครับท่านผู้ชม เสียงที่ได้ยินจากการบีบแตร นั่นก็คือการลอดใต้ท้องช้างเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เอาละครับต่อจากนี้ เราก็ต้องเดินตามผู้เชี่ยวชาญเส้นทางคนที่เขามาตรงนี้บ่อยๆนั่นก็คือไกด์นำทางของเรา คือพี่เชษฐ์และพี่ไก่นั่นเองครับ
ตอนนี้พวกเราก็มาอยู่ที่หน้าองค์พระ สมเด็จพระพุทธมงคลชัยนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนนะครับ
ครับผม
เอาละครับ พี่เขาก็นำเราขึ้นมาข้างบนที่มีองค์พระประธานองค์ใหญ่ เราก็ทำตามพี่เขาครับเพราะเราไม่เคยมา เราก็บูชาดอกไม้ธูปเทียน มากราบไหว้ องค์หลวงพ่อองค์ใหญ่ก่อนนะครับก่อนจะชมรอบวัด ก็ทำตามกฎกติกา และเคารพหลวงพ่อนะครับ อิติปิโสภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณังสุขังอหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจะตุมหาราชิกา ยัคขพันตา พัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ และในวัด ยังมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณให้กราบไหว้นะครับ ตามความเชื่อท้าวเวสสุวรรณ หรือท้าวกุเวร นับว่าเป็นหนึ่งในวัตถุ ทางความเชื่อที่มาแรงในปีนี้ เน้นในด้านโชคลาภและป้องกันภูตผี ปีศาจในฐานะบดีหรือผู้ประทานโชคลาภและความมั่นคง มั่งคั่งเจ้าแห่งยักษ์ นายแห่งผีมีฤทธิ์ขับไล่ความชั่วร้าย และภูตผีวิญญาณซึ่งก่อนหน้านี้ เราจะรู้จักกันผ่านพิธีกรรม อย่างเช่นการสวดพันยักษ์เป็นต้น
ก็คือตรงจุดนี้ตรงหน้าองค์พระ องค์ใหญ่นะครับเดี๋ยวก็พี่ไก่จะพามาดูว่าตรงนี้เขาทำอะไรกันบ้างที่
นี่เป็นพญานาคอยู่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อยู่หน้าพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ จะเป็นพญานาคสี่ตระกูลนะฮะ แคล้วคลาดแล้วก็มีโชคลาภนะฮะ คือต้องมาจุดธูปไหว้ที่นี่ก่อนนะฮะแล้วก็รอดนะฮะ รอดใต้นะเหมือนพี่คนนั้นก็รอดมาอย่างนี้แหละฮะ
อ๋อ เหมือนรอดแบบว่าเป็นสิริมงคลนะเนาะ
ครับเป็นสิริมงคลโชคลาภฮะถือว่าเป็นโชคลาภนะครับ
อ๋อ
พญานาคเขาต้องเรียกว่าสองตนเนาะเพราะว่า
เขาเรียกว่าอะไรนะพี่เชษฐ์
สมมติตนไม่ใช่ว่าองค์องค์นี้เป็นพระ
เรียกว่าตนไหม อ๋อเออใช่
อ่าอันนี้เรียกว่าตน ก็บางคนก็ซื้อหวยซื้ออะไรก็ถูกนะฮะเพราะว่ามาขอโชคขอลาภจากองค์พญานาคเนี่ยฮะ
ครับแล้วนี่ก็เนี่ยครับข้างหลังพี่ไก่ก็จะมีเรือนั่งข้ามฟากมานะครับ ก็เป็นบรรยากาศริมน้ำที่ น่ามาเที่ยวครับท่านผู้ชม
แม่น่าเสียดายเหลือเกินครับท่านผู้ชมเนื่องจากเวลาของเราไม่พอ
นะครับนี่คือ ระฆัง
จริงๆในวัดยังมีหลายที่ และฝั่งตรงข้ามแม่น้ำก็ยังมีอีก สองสาม วัด ที่น่าข้ามฟากไป เดี๋ยวไว้โอกาสหน้า ทางเราจะพามาชมกันใหม่นะครับ ท่านใดที่ชม ขอให้รวยเฮงๆ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง เงินทองไหลมาเทมา ทุกๆคนทุกท่าน ทำการสิ่งใดจงสำเร็จทุกๆท่าน วันนี้ไปแล้วครับ ฝากติดตาม อี พี หน้าด้วย สวัสดีครับ